ทั้งสองอาจารย์เลย
ปะทะกัน
ปะทะกันเลยมื้อนี้ โค้งสุดท้ายเด็ดเด็ด
ฝันกับฝันคือกันสิดิ
ฝันคือกันอีก
เออโอ้ยเลขกับเลขตัวเดียวกันอีกเฮ้ยมันธรรมดาดิ
เลข ตัวเดียวกันบ่ครับ
คักแค่บัด
เออแต่ว่า
นอนอยู่คนละที่เลย
อาจารย์สมหวังกับปู่ไล่นี่เข้ากันมาตลอดดิ
แต่ว่าย่ำนอนกันบ่
เออบ่ครับนอนคนละหม่องละบ่อนพุ่นแล้ว
แต่ว่าฝันเลขเดียวกัน
เออแต่ว่าฝันตัวเดียวกันกันมีหยังก็โทรหาอยู่โทรหาปู่ไล่ ปู่ไล่เฮาวางได้ตีเลขก็แม่นเด้ปู่ไล่บ่ธรรมดาดิ
แม่นปูไล่นี่แต่กี้ก็
อืม เออ
เคยไปท้ายถ้ำปูเรื่อยอยู่ โป๊ะปะโป๊ะปะแตกปันนั่นอิหยังก็มันว่าเขาตกแตกคนละ ธรรมดา
เป็นจังได๋ปู่ไล่
โอ้
เออฝันไว้จังได๋เนาะงวดนี้เนาะ
เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะฝันเด้อมันสิได้
เออ เที่ยให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮา เอา สิฮับปู่ไล่เข้าไปได้วัดสนิทเด้นี่เออสิเพิ่นไปภาวนาอยู่นำเพราะว่า อาจารย์สมหวังกับปู่ไล่นี่คือภาวนา
อ้าวโชคโชคโชครวยรวยรวย
เออ
สาธุ
โอ้สาธุสาธุสาธุโอ้โห
สาธุ
เอาสิบันจ้าหาบ้านลือเด้อบานนี่
อืม อืม
เลื่อนน้ำปูก็เลยไล่ไปละมันว่าคาถามันโศกหมัน
อืม
คาถาตัวนี้ มันสิแม่น มันว่าไรเที่ยวไรรถว่าซั่น
ไป ขี่รถไปมื้อนั้น ไปเห็นสามเหลี่ยมทองคำแต่ว่ามันแปลกเพิ่นรวยรวยออกจากหน้ารถ ไปเห็นเพิ่นนี่ ไปนั่งอยู่รถตำรวจเนี่ยเพิ่นก็กำลังสิเข้าในป่าก็เลยคิดได้ว่าสิขอถ่ายรูปเพิ่นก็น่ากัน
ขนาด งูขึ้นรถยังมาเสลียงใจอยู่
เออ นิมนต์นิมนต์นิมนต์ปู่นิมนต์จะเฝ้าไปว่าซั่นผู้ขาขอถ่ายรูปแล้วซั่นเพี้ยงูสำท่านตัวซ้ำพี่ล่ะ
31กับ 04นี่
เห็นเพิ่นรวยรวย
แล่นตัดหน้ารถบ่
เพิ่นบ่แล่นแล้วเพิ่นรวยรวยเออรวยหน้ารถนี่แหละแต่ว่าจอดคือจอดอึ้งตั้งโดน
เอาทั้งทาง โอ้ โอ้เพิ่นไม่ให้โชคตัวน่ะ
คือจอดรถไว้ตั้งโดน โว้ยก็ว่าเพิ่นให้โชคแต่ว่าเคยเห็นเพิ่นตั้งแต่อยู่วัดป่าเนินดินแดงได้กี่ ก็เคยเห็น เห็นก็แตกบนแตกล่างนี่กว่านั้น
ครับ
เออเห็นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย บัดนี้ไม่เห็นเพิ่นอีก
เข้าความฝันบ่
อันนี้บ่ความฝันนี่ถ่ายรูปมาเบิ่งอีก บัดนี้ไปนอน อยู่วัดป่าสัทธธรรม บ้านพุ่นละวัดป่าสกลนครอำเภอบ้านม่วงพุ่นละ นอนฝันบัดนี้ เออฝันเห็นพระ ฝันเห็นแต่พระ พระกับพระบัดนี้เพิ่นก็ไปอยู่มันเหมือนกับไปอยู่ไอ้ กุฏเก่าๆกุฏนั้นขังเขาเจ้าว่า กุฏนี่ที่เพิ่นอยู่ขังคนมาหลายหลาย
ครับ
เต็มแต่อาจารย์คิดว่า คนที่ถือเลขหลายอยู่หวนนี้ เออเพราะมันปาฏิหาริย์ มันปาฏิหาริย์หลายอย่าง
ครับ
ครับ มันปาฏิหาริย์อย่างว่าที เออปึ๊บ บาดนี้กลับออกมา กลับออกมาบัดนี้ลืมแนวชาติกลับไปเอาอีก ก็ไปเห็นเพิ่นเกี่ยวกันอยู่เกี่ยวแล้วเพิ่นก็ยกข้อเบิ่งเฮาอยู่จังซี่น่ะ
เพิ่น
เอากันเป็นบุญ
เพิ่นร่วมเพศกันบ่ครับเพิ่งใด
โว้ยเพิ่นเกี่ยวกันเลยเกี่ยวแล้วก็เบิ่งเฮาอีก มันแปลก บัดนี้อาจารย์เพิ่นว่าอยู่วัดนั่นว่ายังสมหวังเลย ข่อยทำความสะอาดอยู่นี่ข่อยบ่เคยเห็นดิแต่ว่า3มื้อแล้ว เขามาอยู่นี่ เขามานอนอยู่นี่เขาสิเลี้ยวเบิ่งไปแต่ทางรถเขามา เพิ่นเลยว่าเขามารอเจ้าดิเนี่ย <laughs> เขามารอเจ้า3ตัว ครับ วันนี้ก็บ่หนีไล่ก็บ่หนีมันยังขนาดเขาออกคลิปไปนี่แต่ว่าเขายังเบิ่งอยู่เขายังเบิ่งเขาอยู่เอากันเป็นบุญเป็นบารมีผู้ขาไก่มัน3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อคดีตีเป็นหวยก็คือ 792
792
792กันเฮาตีเป็นหวยนี่792ในมื้อคืนนี่ในที่ว่าเห็นพญานาค ตอนเช้านี่
ครับ
792บ่ยังตี ให้เขาเจ้าตัดเลน
ก่อน
72ก็ได้92ก็ได้
มันจะเป็น
บาดนี้พระนี่
นี่เป็น 997
คันฝั นเห็นพระนี่คันเป็นหวยสิเปลี่ยนก็คือ คันหวยสิเปลี่ยนก็คือ789พอมื้อคืนเห็นพระหลายพระแล้วก็เอาพระมาให้เบิ่งอีกเด้บัดนี้เพิ่นมาเบิ่งเหรียญเก่าๆเพิ่นอีกนะ
เรียนเก่า
เหรียญเก่า
สวัสดีค่ะ
979
คุณเกษมศรีมาเด้อมาเขามา
แต่ว่า อาจารย์นี่ว่าอาจารย์ว่าบวงสรวงมื้อนี้คือมื้อแลง
ฟัง อาจารย์น้ำกัน
มื้อแลงบวงสรวงเพิ่นสิให้ตัวใด แต่ว่าอาจารย์นี่ตั้งแต่ออกจากวัดมานี่ปาฏิหาริย์ตลอด
ครับ
คืองวด90นี่เพิ่นอยากสร้างนี่กับปาฏิหาริย์อาจารย์เห็นฮอดพญานาคพุ่นน่ะ ให้ว่าลงไปเฮ็ดโรงทานอยู่ถ้ำเหย้านี่อาจารย์ย่างลงไป สาน้ำโอ้คันนี้ว่า90นี่หลียกหมุนก็ด้วยเป็นเพิ่นเป็นพญานาคยกหมุนเลย
หมุนน้ำบ่
หมุนน้ำเลยเอากัน90นี่หลีหมุนอีกแล้วหมุนอีก
อืม
นั่นแหละมันเป็นปาฏิหาริย์ที่เว้าบ่ได้ เว้าให้ไผเขาบ่เชื่อลืมเอากล้องไปถ่ายไว้เอ้า
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคันว่าเชื่อในเด้อกับ
ก็เลยว่ามัน
บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่เชื่อ
จังได๋ก็ต้องถูกก็ซะเด้อเพราะว่าช่วงนั้นนี่อาจารย์ขอกับเจ้าว่า
แม่น
ขอเฮ็ดบุญ ขอถวายโลงศพ119โลง ขอถวายข้าว119สอบน้ำ119แพ็คแล้วก็เอาน้ำเข้าวัดป่า วัดป่าเลไลแล้วก็เอาไฟเข้า อาจารย์โทรไปต่างประเทศเลย คุณนายซื้อเลย1 ล้านบาทอาจารย์ขอ300,000พุ่นแล้วเอาจริงหรืออาจารย์เอาจริงล่างทางอย่างเดียวได้300,000ก็แล้วว่าได้เฮ็ดบุญอีหลีจังว่าเว้ย
บูคือแม่นแท้
โอ้ได้300,000อีหลีดิไม่เว้ากับสาธุอาจารย์ได้เขาให้เลย
ช่วงไปอันวัดบ้านม่วง
ไปวันม่วงอ่ะไปทำบุญมื้อนั้นล่ะ
แม่นี่หลีข้าวสารนี่หลาย
ได้ 300,000เขาให้อีหลี
ได้แจกฮอด YouTube เขา
โอ้ยพุ่นแล้ว งวดไม่วังหันนี่
มันบางหันอีก
งวดวังหันก็เฮ็ดอีกนี่มันได้300,000วังหันนี่ วังหันวังไม่วัง90นั่นแหม
โอ้
วังเดือนวังหันแหมนั่นล่ะอาจารย์เนี่ยเฮ็ดว่านี่ปึ๊บบัดนี้มา ไปอยู่วัดนี่ดิ มันมหัศจรรย์คักอีหลีคือหยังวะที่ พากันไปรอพระมา เขาเจ้ามาจากเพชรบูรณ์ผู้หญิง2คนผู้ชายคนหนึ่ง นางภาวนาอยู่วัดนั่น นางภาวนาอยู่วัดยายนั่นเขางูใหญ่ งูใหญ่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 ว่าซั่นเอ้าห้วยภาวนาจังได๋ยายนี่คือห้องงูใหญ่เขาว่าสีกเต้นขาดพุ่นนี่
โคคักเลยบ่
เว้ยสีกขาดสีกเต้นขาดพุ่นนี่เอาใจเย็นๆใจเย็นพุ่นนี่บอกเขาเจ้า นั่นล่ะ คืออยู่นี่ล่ะก็เลยอาจารย์ก็เลยมั่นใจจากนั้นมานี่ ว่าถือตลอด ก็คิดเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเสา4ต้น ให้ตั้ง2ต้น ให้ตั้งเสา2ต้นเสาเอกเสาโทมันก็42
โอ้ตรงๆนี่ตอนนั้นวันออก42เนาะ
วังหันนี่เพิ่นว่าบวก4บวก มันก็04
นี่ก็ถืออีก
ก็ถืออีก
งวดนี้นี่แหละอาจารย์งวดนี้เด้
เอาจังว่าบวงสรวงมื้อแลงนี่นะ
ให้รู้จัก
เพิ่นสิให้ตัวใด
อืม
บวงสรวงมื้อแลงนี่แต่ว่าอาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วมันบ่หวย ปล่อยไปแล้วแต่ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดก็คือมื้อแลง
มันสิเข้ากันบ่
มันสิเข้ากันบ่กับความฝันของเฮานี่
อืม
กับเพิ่นสิเขียนให้นี่
โอ้ยขอกันใครเนาะ
กับปู่สิเขียนให้แต่ว่าหวยนี่ปล่อยไปแล้วก็ในนิมิตกับฝันดี ฝันดีตลอด เจ้ามื้อคืนนี่ฝันดีเราก็เห็นเป็นจริง เห็นงู
เอาสอว่าพ่อเอาบ่สิคำ
เห็นงูนี่ก็คือ
เจ้าสิเข้าอุดรอีกนี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
เด้
ว่าไปรวดให้อาจารย์สมหวังว่าไปรวดเดี๋ยว
เพ ราะว่าเห็นงูนี่
ถ้าสุดท้ายก็ได้
ก็คือ งูสำทัน เห็นงูสำทัน ตอนเช้าก็เห็นงูเขียวพันกัน2ตัว
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกันเลยฮะเกี่ยวไปว่า
ที่ผสมพันธุ์กันล่ะ
เกี่ยวกันเลยแหละเกี่ยวแล้วก็เบิ่งหนาวเอ้าว่าแต่เนี่ยกันที่ออกกันหนึ่งกันที่ออกกัน146อีหลีก็ยกข้อมามึงนู่นนี่
กอดเก้า
ยกบ่บัดนี่
ยก มาอยู่ดิ
โอ้ยกสูง
เพิ่นก็ยกมาอยู่เอ้ากันที่ออก792ก็ยกมึงอีกด้วยเลย
ยกสูงบ่บัดนี่
ยกขึ้นมาอีก
บู๊ย
ห่วยมันดีว่าต้องตัดต้อง7 72นำ92นำกันดีว่าเพราะอาจารย์เว้าถึง3ตัว
อืม
พอเว้าถึง3ตัว คือคันฝันเห็นพระมื้อคืนนี่แม่นจังได๋ก็ ไอ้98หรือ78 78 79นั่นละคันเป็นตัวเก่าอ่ะ อยู่เท่านั้นละ ก็เบิ่งว่าคืนนี่เพิ่นสิเขียนให้จังใด เอาสิฝากไปพี่น้องเพราะอาจารย์ก็บินที่อาจารย์ นั่นไปเนาะใส่เนาะ ที่ห้องไป
เขียนไว้
ที่มาออกไหม
หาเบิ่งเนี่ยเจอเต็งอยู่ในหันเลขอาจารย์สมหวัง
นั่นล่ะ แต่ว่ากันเป็นบุญเป็นกุศลพ่อเพิ่นอยากสร้างอยู่หันอยากสร้างอาจารย์เข้าไปอยู่วัดป่าเลไลนี่ ถือทุกงวด แล้วก็ปาฏิหาริย์ตลอด
ครับ
มันเห็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์ คือว่างวดนั่นนี่ให้ว่าเพิ่นมาเปลี่ยนโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นให้419ข้างล่าง90งวดนั้น บัดนี้ก็ฝันว่ารถอาจารย์ลงน้ำท่วมเขาไปเบิ่งไปเห็นปืนลูกซองอยู่
เอา นั่นเดียว
ท้ายรถอ่ะเฮ้ยมันถึงว่าเปลี่ยนเลข8มันออกอัน481อีหลี นั่นล่ะ ถ้างวดนี้ก็คือว่ามื้อคืนนี่ในมื้อคืนได้นิมิตไล่มานี่เขาบอกแล้ว เขาว่าสิสร้างบ้านใหม่ให้ สิเฮ็ดบ้านให้ใหม่เด้อเขาว่า จังว่าให้ลูกศิษย์ทุกหันน่ะอาจสิเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้ให้เขาซื้อไว้เด้นี่
เดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ บอกว่า
ในความฝันบอกว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่ให้
ในความฝันเขามาบอกว่าสิสร้างบ้านให้ใหม่เด้อว่าซั่น
ครับ
สิให้หลังใหญ่ๆงามๆเขาว่า นั่นล่ะ นี่คือในความฝันเฮาจังได๋ก็ต้องคักล่ะ คิดว่าจังได๋ก็สิเป็นบุญเป็นกุศลเฮาแท้แน่นอน
วันนี้
งวดนี้ งวดนี้ก็มั่นใจพอมันเห็นกันขณะอาจารย์เห็นงูยามใดนี่ถือว่าโชคดี
อาจารย์มั่นใจตัวได้อาจารย์
ประเภทมั่นใจนี่อาจารย์ก็มั่นใจเลขก็คือ ช่วงนี้การมั่นใจนี่กับปูนี่ก็ยังว่าท่านก็คือมือแรงก็คือปูนี่
ครับ
เขียนให้
ครับ
อาจารย์ก็มั่นใจอยู่16 146นี่
146
อาจารย์มั่นใจก็คือนี่ล่ะ เพราะว่า เลขตัวนี้ กับเลขตัวนี้คือได้กิน คืออาจารย์ได้กินแล้ว
เสียงตัวนี้
146 149นี่คือเลขที่ได้กิน ตัวสองตัวนี่ก็คือปูเพิ่นบอกว่าบวงสรวงวันที่29บายสีเก้าสั้นคือพระธาตุพนมนะนี่ล่ะ
เอาหมุนมาทั้งพี่อาจารย์บัด
เอา ครับ แล้วก็ตัวนี้เขา52บนอย่างนี้เขาขอเงิน52 บาท ก็เลยตีใส่52ไว้ ครับก็สิอยู่ในนี้ละเดี๋ยวเบิ่งคืนนี้ว่า เพิ่นสิเขียนให้ตัวใด
ว่าปู่สิเขียนให้ตัวใด
เพิ่นสิมาย้ำตัวใด
อืม
แต่ว่าอาจารย์มั่นใจ
ครับ
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮา ครับขอให้เฮาโชคดี ครับพอกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
บอกปู่ว่าอย่า บอกปู่ว่าอย่าเขียนวัดเลยเด้อ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮาละเอาเพราะว่าการฝันหรือนิมิตก็ถือว่าฝันดีตลอด
ครับ
เมื่อคืนนี่เขาบอกว่าสิมาเฮ็ดพุ่นล่ะ
ครับ ท่าน
เอาครับจังใดก็โชคดี
ครับ
แล้ว
เด้
เพราะว่า
อ
ครับ
แบตมันหน่อยมันสิหมดแล้วครับ
เอาอันใส่ของผู้ไล่ที่เขียนไว้อยู่ในหันนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาของผู้ไล่ก่อน
เขียนไว้แล้วบ่
ครับเขียนไว้แล้ว
เอาปูบัดนี้มาทั้งพี่มาทั้งปูพี่บัดนี้
เอาบาดนี้มาทางผู้ไล่ผู้ไล่บอกความฝันให้ฟังก่อน
เกิดผิดครับ
พอเพิ่นเปล่า
มวยรวยแถวมือนี่เป็นแต่แตกสามตัวแถวเนี้ย
คนผู้งามเป็นจังซี่แหละ มีแต่แถวหมูเบิดแล้ว
<laughs>
คำฝันตองวดกับฝันว่า
ครับเอาเชิญเลยปู่เอ้ย
ฝันเห็นพ่อไอ้จู่ยาก แบบมันออกสุดมันออก93มันละแบบเดียวกันเลย
ซื้อว่ายากบ่
พอตู้ผมมา เมาละสีฝันเกี่ยวแบบเก่าเลย
อืม
ก็เลยตีเลขอัน
เอานามสกุลคุณ
593 594นี่เท่านี้ละ แล้วก็มาหนึ่งมานั่งอยู่บันนั่งอยู่ผู้หญิงมานั่งข้างๆมือ
ห่วย หน่อยครับแต่บัดนี้
ตา
ต่อมา
อืม
คือบ่ได้เห็นเพิ่นเบิด
มานั่งข้างๆแล้ว
หมุนให้เห็นเพิ่นเบิด
มันเพียเลขมันจะออกอยู่ในนาฬิกาค่อยนี่มันเลยจับขึ้นมาที่นาฬิกาขี่ไล่ดอกอัน พัดเป็นพลาสติก พับผึบพับพับพับผึบพับผึบเอ้ามันก็บ่เด่นไปไหน เด่นไปใช้ก็บ่ไปบัดนี้ หาหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งหาอยู่หั่นน่ะ
บ่
อืม
เอ้า
ไปไสบ่พ่อ
บ่ไปใช้เต้นไปเต้นมาก็เป็นบัดก็เลยว่าบ่จะเว้าแล้วพูดเสียงไม่ยิ่งเว้ามาแต่พุ่นมัน เลขออกแล้วว่าซั่นอันนี้คันว่างสิมันก็บ่ใครออกก็บ่แน่นอนดอกแนวสิเนาะเอ้าบ่แน่นอน
ครับ
เลขออกแล้ว67ว่าซั่นเท่านี้ล่ะเลยเสด็จขึ้นเท่านี้ล่ะงวดนี้ได้ก็มีเท่านี้ล่ะ67 15 593 594เท่านี้ล่ะเลขกูไล่มีเท่านี้
เลขสามตัวมี593 594มันบ่ผู้ไล่
ครับครับถูกต้องครับสองตัว10 15กับ67ถูกบ่
ครับ อันเลขสามตัวนี่มาจังไดก็ปู
ฝันเห็นพญายากแบบมันออกกัน593มาละมาเฮ็ดแบบเก่าวัด
ครับ
ตัดคิ้วไปบัดนี้มีผู้หญิงยางมา ผู้หญิงยางมาเอา มึงบันใส่อีร่องว่าซั่นแล้วเว้าให้ยายร่อง
ครับ
มึงคือบ่มีหน้านี่มีแต่หน้าตะการตัวนี้อยู่นี่หกไร่กูปันให้ว่าซั่นพญายากว่า
ครับ
เอ้า กูคือบ่มีหน้านี่ก็เลยว่ามันสิจังใดนี่ก็เลยตีแบบฝันคือเก่าเลยน่ะ
อืม
อันนี้ฝันว่าขี้สร้าง ปึ๊บ ขี้ไปว่าต่อสู้เขาเลยย่านเขาเห็นกระตุ้นพี่แอลนี่แล้วนี่
ครับครับโอ
เขาเลยถอย้
อืม
ขึ้นถอยลงหนีบัดนี้
เขาเห็นของแท้เนาะใส่แต่ให้พี่น้องมึง
เอาให้เบิ้งซะนี่
โอ
อืม้
ยนี่
อุ้ยคือคักจะปูไล่ปาดทั่ว
ปูไล่สมซื้อเด้อพี่น้องเนี่ย
ทั่ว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 ของแท้ตัวนี้
ของแท้
ปาดทั่วปาดทั่วปาดทั่ว
ปฏิว่าแม่นปูไร่แท้บ่น้อ
อืม
มาที่นี่ที่สร้างไปเขาถอยหนีย้ายติ่งอยู่บ้านเมียเขาเนี่ยน้ำตะกุลพิราพมเขาตัดแขนเราเนี่ย ดินดาวดาวจีนเมื่อจะได้ไปจับแขนเราที่สร้างอยู่นี่
ครับ
จับดึงขึ้นมาปานมือแม่นาคพระโขนงตั้งจึกนี่
อืม
เรากับว่าปากไฟลุกๆนี่รับปุ๊บหลดว่าจะเข้าจับมา
อืม
ส้มสีมาต่อสู่นี้บัดเลยตีเจ้าของเป็นหาสร้างเป็นเก้า ย้ายติ่งเป็นซีได้ตี593 594นั่นละได้
โอ้
โอ้นี่คือที่มาเนาะครับ
ตีน่ะ ตีมา กันนั่นละ
อืม
เมื่อคืนฝันเห็นพระหลายพระ จักงานยังว่าวุ่นวันวุ่นวันอยู่สมมังกับฝันคือกัน
อืม
นอนอยู่คนละทีบ
ครับ
นี่ละฝันเท่านี้ละเอาเด้อเท่านี้ละผู้ไล่
ฟันเห็น ปู
ฮะ
ฟันเห็นพระนี่สิบ่มีเก้าบ่
ขันมีเก้าสองตัวมันสิเป็นจังที่ 979
เป็นจังไดครับ 979
ฟังไว้บ่ต้องเขียนอันนี้ฟังไว้ซื่ออันนี้
ปูย่านหลายตัว
มันสิหลายตัวคันมันฝันแบบ คันมีเก้ามาติดมันจะเป็น979เลขมันกันได้หันละสมมันกับ792มามันก็ในน้ำตัวนั้นคือเก่าละ
ครับ
อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกันคือเก่านั่นละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดไหนโซก
เอาบานนี้ปูเอาปูฝ้าวว่าซั่นพี่น้องเอาให้ปูยกให้เบิ่งแม่นบ่ปูหั่น
ที่จะ ไป
ถือบ่ครับ
อันนี้มาจากไหนสันนี่
โอ้หมายเลขโทรปู
เบอร์โทร
หมายเลขโทรผมเขียนไว้ปู
โอ้ของสมหวังของสมหวัง
แต่เที่ยเขาโทรหา
ของปูไล่มี1ตัว2ตัว 3ตัว
อืม อืม
มี4ตัว
ครับ
แม่นค่ะ
4ตัวเด้อเลยปูไล่มีเท่านี้ล่ะพ่อพี่น้อง
เท่านั้น
มัน
เบิ่งเอา
ครับข้างใต้เป็นหมายเลขโทรครับ
สิออกเลขโทรอีหลีบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ก็เอาขึ้นมาหาพ่อเลย
คือถ่วงเนาะติ
ครับ
เอ้คือท่วงเนาะปูไล่มันสิออก เลขโทรอีหลีได้เด้อ
นี่ละเอา
เอาปูเพิ่นก็รีบพี่น้องก็รีบ
ครับเอาเวลาหน่อยเนาะครับเนาะ
แคปหน้าจอได้ครับเวลามันน้อยครับ
ไปทางไกล
เพราะว่าจวน
ส่วนที่เขาอุดรอีก
เวลาใกล้สิเข้าอุดร
เอา
ไปลงหัน
สิบวงสรวงมื้อแลง
อืม
เอาแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเดี๋ยวอ่านให้เพิ่นฟังนะสุสินมีตัวเลขมีตัวใดแน่
ครับ
ครับชุดสามตัวมี593 594สองตัวมี15และ67นะครับ
คราวนี้ละบ่พี่น้องเลขผู้ไล่มี4ตัว
มีเท่านี้
ครับปูเน้นตัวไหนครับ
เน้นกะ ห้วย มันฝันยังที่มันมา94กับ15ท่านน่ะ
ครับ94และ15นะครับเอา
เท่านี้ละเอา
เอาบ่ได้แยกให้
แยกก็เพียงหน่อยนะครับ
นี่ละนี่เท่านี้ละ
โอเคครับแคปหน้าจอครับพี่น้อง
โอ้คือไปดันทโยว่าจะจุดธูปแล้วไปบอกเลขมันยอม17นะมันยังจัง สมหวังเอาก็ได้หรอพ่อของมันได้พันยางมาบอกออกมาก็17เนี่ย
บื้อครับกับ14 เนี่ย14 ก็คือกัน
14กับ 14 14 แห่งจัง
ครับ
14คือกันนี่
ปูไล่ปากเข็ดเด้อ
14ก็จัง
14 เฮ้ย
ครับปูไล่นี่ปากเข็ด
เอา
เอาครับ
ปูไล่บ่
ครับ
ขอบคุณครับ
ธรรมดา
สาธุสาธุโชคดีรวยๆเด้อพ่อพี่น้อง
เอาขอบคุณเด้อปูไล่ครับ
ครับ
สาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สาธุขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
ผู้ไล่เด้อโชคดีรวยๆ
ครับ
ข้าวทุกคนเนาะค่ะ
รวยๆรวยๆรวยๆ
โศกธรรมโศกสังฆโศกทุกคนมากินได้ท่านผู้ไล่ก็บ่ได้ไปใครไปวัดดอกแต่ว่าตักบาตรทุกวัน
ส
ครับ
ตักบาตรเขา
าธุ
สาธุสาธุ
บุญ
สาธุสาธุ
เอา
สาธุ
สาธุ
ปู่8ศอก
12 ล้านแตกอยู่ที่ วัดป่าเลไล บ้านหนองแปนตำบลมุงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเอา
บอกจบกันแค่นี้เนาะ พอกันไม่ในคลิปหน้าให้สุข
กลายเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มาออกคลิปกับสอผ้าโชคฝากกดไลค์กดแชร์
มันทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แชร์ ขอบคุณและสวัสดีครับ
กดติดตามสิบ่ได้พลาดตัวดีๆเด็ดๆจากปู่8ศอกเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
มาเย็บ บ่เขา
จริงๆครับเพิ่นก็ให้จริงๆก็ขอให้โชคดี
อิหยังขอย่าน
หมอตีต้องการเย็บบ่เขานะ
ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้ อ
ต้องเย็บเขา
เอา 12 ล้านโชคดีรวยๆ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 
วันไปตรวจเลือดเรื่องบัดแดงนี่